ลูกผักชีคั่วนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะยี่หร่าคั่วหนึ่งช้อนชาค่ะ ใช้เปราะหอมนะคะคั่วสองสองแว่นนะคะลูกจันป่นหนึ่งส่วนแปดช้อนชา ดอกจันเทศคั่วหนึ่งส่วนสี่ดอกนะคะลูกกระวานคั่วประมาณสองสามลูกค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของน้ำพริกแกงนะคะที่เราใช้นะคะก็จะมีเอ่อมีเครื่องเทศนะคะหลายๆอย่างหน่อยหาซื้อได้ที่ร้านขายยาแผนโบราณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้มาส่วนผสมของแกงเผ็ดเป็ดย่างนะคะที่จะใช้ก็คือเนื้อเป็ดย่างนะคะใช้ประมาณสามร้อยกรัมค่ะ
ค่ะ
องุ่นดำนะคะใช้ห้าสิบกรัมสับปะรดเปรี้ยวนะคะใช้เจ็ดสิบห้ากรัมค่ะ มะเขือเทศลูกเล็กนะคะใช้ห้าสิบกรัมค่ะ เอ่อแล้วใช้มะเขือพวงนะคะหนึ่งร้อยกรัมค่ะพริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบ สองถึงสาม เม็ดนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มี
ยังมี
ใบมะกรูดนะคะ สองสาม ใบค่ะใบโหระพานะคะหนึ่งส่วนสี่ถ้วยน้ำปลาประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะน้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะหัวกะทิที่ใช้ประมาณหนึ่งถ้วยครึ่งนะคะ หางกะทิเราใช้สองถ้วยค่ะ
ค่ะนี่นะคะคือส่วนผสมทั้งหมดของแกงเผ็ดเป็ดย่างนะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะของการโขลกน้ำพริกนะคะน้ำพริกแกงเราก็ต้องโขลกเครื่องเทศก่อนนะคะแต่ก่อนที่จะนำเครื่องเทศไปโขลกนะคะเราต้องนำเครื่องเทศมาคั่วซะก่อนนะคะวิธีการคั่วต้องคั่วทีละอย่างนะคะเพราะว่าเครื่องเทศเนี่ยจะสุกไม่พร้อมกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะคั่วทีละอย่างแล้วก็ที่สำคัญนะคะต้องคั่วไฟอ่อนๆค่ะนะคะอย่าใจร้อนนะคะคั่วไฟแรงเกินไปนะคะบางทียังไม่ทันหอมไหม้ซะก่อนค่ะคั่วไฟอ่อนนะคะพอหอมแล้วนะคะก็ปิดนะคะปิดแก๊สนะคะหรือปิดไฟนะคะอย่าคั่วจนจนหอมมากนะคะเดี๋ยวจะดำแล้วก็ขมนะคะเสร็จแล้วเราก็นำเครื่องเครื่องเทศนะคะลูกผักชียี่หร่านะคะกระวานแกะเอาเฉพาะเม็ดข้างในนะคะดอกจันนะคะแล้วก็ลูกจันนะคะแล้วก็ยังมีอะไรนะคะ
ค่ะไหม้ก่อนนะคะ ค่ะ
มีพริกไทยก็ได้นะคะที่ใช้ด้วยนะคะเราก็จะมาโขลกรวมกันนะคะ
ค่ะ
ให้ละเอียดนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็ตักขึ้นนะคะโขลกเครื่องเทศเสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นนะคะเราก็จะเริ่มโขลกใหม่นะคะเอาพริกแห้งกับเกลือ
พริกแห้งที่แช่น้ำก่อนนะคะมา
ค่ะพริกแห้งก็แช่น้ำนะคะแกะเอาเม็ดออกนะคะแล้วก็โขลกพริกแห้งทั้งเม็ดใหญ่เม็ดเล็กเลยนะคะกับเกลือกับเกลือนะคะพริกแห้งนี่อาจจะหั่นเป็นท่อนสั้นๆก็ได้นะคะ
จะได้โขลกง่ายขึ้นนะคะ
ค่ะอาจจะใช้กรรไกรตัดนะคะเป็นท่อนท่อนสั้นๆนะคะจะได้โขลกได้ง่ายนะคะแล้วก็แช่น้ำให้นิ่มนะคะเอาเม็ดออกนะคะค่ะแล้วก็โขลกพริกกับเกลือให้ละเอียดเลยนะคะเสร็จแล้วก็ใส่ข่าตะไคร้นะคะ
ค่ะ
ของแห้งๆก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยผิวมะกรูดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รากผักชี
มีรากผักชีค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะใส่กระเทียมใส่หอมนะคะใส่
กะปิ
กะปิค่ะแล้วก็เครื่องเทศที่เราโขลกเอาไว้นะคะโขลกรวมให้เข้ากันนะคะอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ โขลกให้ ค่ะ
น้ำพริกแกงเผ็ดนะคะถ้าเป็นน้ำพริกแกงเผ็ดธรรมดานี่นะคะเราก็จะใส่เฉพาะลูกผักชียี่หร่านะคะแกงแดงหรือแกงเผ็ดธรรมดาของเรานี่นะคะแต่ถ้าเป็นแกงเผ็ดเป็ดย่างนะคะก็มีเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะคะหรือจะเป็นแกงเขียวหวานนะคะเราก็จะใช้พริกสดนะคะเครื่องก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าพริกแห้งนี่ไม่ได้ใช้ใช้เป็นพริกขี้หนูสดนะคะเป็นพริกชี้ฟ้าสดนะคะแล้วก็โขลกเพื่อให้มีสีเขียวนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เราอาจจะใส่ใบพริกไปนิดนึงนะคะเพื่อให้มีสีเขียวสวยๆนะคะบางคนอาจจะใส่ขมิ้นนิดหน่อยให้เป็นแกงเขียวหวานที่ออกเหลืองๆนิดนึงค่ะ
เหลืองเหลืองนิดค่ะ
แล้วก็มีลูกผักชียี่หร่าเป็นเครื่องเทศเช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าเป็นแกงคั่วนะคะธรรมดาบางทีมีแกงคั่ว แกงคั่วส้มหรือแกงคั่วอะไรพวกนี้คะเราก็จะไม่ใช้เครื่องเทศนะคะก็จะเป็นส่วนผสมของน้ำพริกแกงคั่วธรรมดานะคะก็คือตัดเครื่องเทศออกไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของน้ำพริกนะคะที่อยากจะเล่าสู่ให้ท่านผู้ชมฟังนะคะหรืออย่างสัปดาห์ที่แล้วนะคะเรามาทำพะแนงใช่ไหมคะในส่วนผสมของน้ำพริกนะคะก็จะเป็นน้ำพริกแกงเผ็ดนะคะเพิ่มเพิ่มเครื่องเทศลงไปค่ะแล้วก็เพิ่มถั่วลิสงคั่วลงไปนะคะก็จะได้เป็นน้ำพริกแกงที่ใช้สำหรับทำพะแนงนะคะ
ค่ะ ค่ะ เทศนิดหน่อยแล้วก็เพิ่มถั่ว ค่ะ
นะคะถ้าเราจำเราก็จำน้ำพริกแกงเผ็ดเอาไว้ให้เป็นหลักนะคะแล้วก็
ค่ะ
จะเพิ่มอะไรก็เพิ่มไปนะคะว่าเราจะแกงอะไรนะคะเสร็จแล้วนะคะวิธีทำนะคะเราก็นำน้ำพริกแกงไปผัดกับน้ำมันนะคะให้หอมนะคะเสร็จแล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปนะคะใส่ลงไปนะคะค่อยๆใส่ใส่ไปเรื่อยนะคะพอกลิ่นหอมดีแล้วแล้วก็กะทิแตกมันดีแล้วนะคะก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลนะคะเสร็จแล้วก็ใส่เป็ดลงไปนะคะระหว่างนี้ถ้าน้ำน้อยนะคะเราก็เติมหางกะทิลงไปได้นะคะหัวกะทิเก็บเอาไว้สำหรับใส่ที่หลังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเสร็จแล้วนะคะใส่เป็ดลงไปเรียบร้อยดีแล้วนะคะก็เคี่ยวสักพักหนึ่งค่ะให้ส่วนผสมของรสชาติของน้ำพริกแกงเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อเป็ดนะคะ พอเคี่ยวพอเริ่มเดือดนะคะเราก็ใส่ ใบมะกรูดลงไปนะคะที่สำคัญคือเราต้องให้น้ำกะทิเนี่ยเดือดซะก่อนนะคะถึงใส่ใบมะกรูดหรือว่าผลไม้ต่างๆลงไปนะคะเช่นสับปะรดนะคะแล้วก็องุ่นนะคะหรือว่ามะเขือเทศมะเขือพวงนะคะต้องให้เดือดซะก่อนถ้าไม่เดือดใส่ลงไปแล้วนะคะมันจะไม่หอมนะคะจะเป็นกลิ่นไม่ค่อยดีด้วยนะคะกลิ่นเหมือนของไม่สุกอะไรอย่างนี้นะคะใส่ลงไปนอกจากผลไม้ที่บอกวันนี้นะคะท่านผู้ชมอาจจะใช้ลิ้นจี่ก็ได้นะคะหรือว่าละกำหรือว่า
ค่ะ มะเขือเทศ ค่ะ ค่ะ
สละก็ได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยนิยมใช้สละนะคะจะใช้ละกำเพราะว่าละกำมีรสเปรี้ยวนะคะ
ค่ะเพราะมัน ค่ะ
ค่ะนี่เวลาปรุงรสนะคะเราก็ชิมนะคะให้มีรสเค็มนะคะแล้วก็มีรสหวานของกะทิแล้วก็หวานน้ำตาลนิดหน่อยนะคะแล้วก็จะมี ถ้าไม่มีรสเปรี้ยวจากผลไม้นะคะเราก็เติมส้มมะขามสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เติมแค่นิดเดียวนะคะอย่าให้เปรี้ยวมากค่ะนะคะท่านผู้ชมที่สนใจนะคะลองทำดูนะคะเป็ดย่างก็หาซื้อไม่ยากนะคะหรือว่าถ้าท่านผู้ชมไม่อยากจะโขลกน้ำพริกตามสูตรนี้นะคะอาจจะซื้อน้ำพริกแกงเผ็ดแล้วก็
มาเติมเครื่องเทศใช่ไหมคะ
เติมเครื่องเทศลงลงไปนะคะแต่ว่าถ้าอยากจะกินแบบว่าเอ๊ะวันนี้ที่
ค่ะ
เรานำมาเสนอเนี่ยรสชาติเป็นยังไงความหอมหอมจริงอย่างที่ที่เราบอกไว้หรือเปล่านะคะก็ลองใช้นะคะลองใช้สูตรนี้ลองไปทำดูค่ะนะคะท่านผู้ชมที่
ค่ะ
ติดตามชมรายการนะคะอยากจะติชมนะคะก็โทรศัพท์เข้ามาคุยกับเราก็ได้นะคะหรือว่าจะเขียนจดหมายมาก็ได้นะคะที่วิไลนี่ค่ะแล้วก็เรียนไปถึงคุณ
ค่ะ
คุณชลดานะคะเบญจวิไลกุลหรือว่าเบญจวิไลรัตน์นะคะจำนามสกุลไม่ได้ ส่งหนังสือมานะคะส่งสั่งซื้อหนังสือมานะคะเราจัดส่งไปให้สองครั้งแล้วนะคะแต่ว่าหนังสือจะตีกลับมาทุกครั้งเลยนะคะถ้าติดตามชมรายการอยู่นะคะก็ให้ที่อยู่มาใหม่ก็ได้นะคะเพราะว่าที่ที่เขาติดที่เขาส่งคืนมาเขาจะขีดเอาไว้ว่าที่อยู่ไม่ชัดเจนหรือไม่มีเลขหน้าตามที่เราจากไปนะคะไม่มีเลขที่ตามที่เราจากจากหน้าซองไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าท้ายดีก็ว่ามีโทรศัพท์เบอร์ส่งมาให้บ้างก็ดีนะคะจะได้ติดต่อได้นะคะ
ค่ะนะคะถ้าคุณชลดาชมชมรายการอยู่นะคะคุณชลดาติดต่อมานะคะคุณชลดาเบญจวิไลกุลนะคะถ้าจำนามสกุลไม่ผิดนะคะที่อยู่จังหวัดนครราชสีมานะคะนะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันกับคุณนงลักษณ์นะคะคงต้องลาท่านผู้ชมแล้วนะคะสัปดาห์หน้านะคะเราจะพบกันในเรื่องของขนมไทยแล้วค่ะนะคะถ้าท่านผู้ชมที่สนใจติดตามชมนะคะจะได้ติดตามชมในสัปดาห์หน้านะคะซึ่งเราจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ